วันนี้ผมมี รถเก๋งครับขับฟรี ถึงปีหน้าครับมาให้ท่านผู้ชมก็รวมๆแล้วคันนี้ครับจากป้ายแดงรวมส่วนลดของเราแล้วมูลค่ามากกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับที่มันลดลงไป สวัสดีครับกลับมาพบกับพีคอีกเช่นเคยครับอยู่ที่โชว์รูม Perfect Certified Used Car โชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับวันนี้ผมมี รถเก๋งครับขับฟรี ถึงปีหน้าครับมาให้ท่านผู้ชม เลือกว่าใครจะเป็นเจ้าของนะคันนี้ <laughs> อยู่ด้านหลังของผมเลยเป็น Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้สีดำปี สิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโล ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาท วันนี้ครับ save cost ครึ่งๆเลยมาอยู่เรา สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นใครอยากขับฟรีครับถึงสิ้นปี หกสี่ ผมแนะนำเลยคันนี้ ท่านถือเอกสารครับถือ สิบ บัตรที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปที่เพิ่งลงไปใน YouTube นี้ถ้าใครไม่เคยฟังครับ บัตรประชาชนครับบัตรพนักงานครับบัตรเกษตรกรครับบัตรสินเชื่อผ่อนเงินสดครับ บัตรสินเชื่อผ่อนรถยนต์ครับ ใบขับขี่ บัตรพนักงานบัตรประกันสังคม บัตรอะไรอีกบัตรเครดิตบัตรพวกนี้ครับที่ผมพูดไปได้หมดเลยนะครับ เอามาแลกรถคันนี้ไปได้เลยขับฟรีๆมากกว่าหกเดือนแน่นอนมาเริ่มที่รายละเอียดตัวรถครับพูดขนาดนี้แล้วใครก็อยากได้งั้นดูรถเลย รายละเอียดตัวรถด้านนอกสีดำใหม่ๆ รถปีสิบแปด ทะเบียนพัทลุงเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพนะครับลูกค้าไม่ต้องควัก ในของส่วนของค่า โอนย้ายทำสัญญานะครับมูลค่า สองหมื่น บาทผมให้ฟรีไปเลยนะครับตรงนี้ผมให้ฟรีไปเลยมูลค่าที่ทำคือ สองหมื่น บาทนะตรวจโอนเปลี่ยนทะเบียนอะไรเนี่ยอยู่ สองหมื่น ผมทำให้ฟรีนะครับผม มาฮ่าดูรถให้ทั่วครับ ดูภายในต่อเลย ภายในสีดำเหมือนด้านนอกครับสวยงามครับ จี แอล Suzuki Ciaz จี แอล ปี สิบแปด ต้องพูดย้ำแบบนี้ ใครที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้ฟรีๆหกเดือนเจ็ดเดือนเต็มครับเริ่มผ่อนกันก็ปีหกห้าละ หมดราคามูลค่า สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดูซอกประตูทีครับประตูไม่เคยไขครับไม่เคยถอดครับ สีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆครับเนียนๆเลยแผ่นเพจเห็นชัดเจนครับ ไม่เคยขยับครับประตูด้านท้ายก็ยังเหมือนกันครับ รถของเราเนียนทุกคันครับไม่ได้ว่าจับคันนั้นมาโชว์ต้องเนียน คันไหนมีรอยแผลมีอะไรเราก็บอกครับคันไหนเนียนแล้วก็ว่าเนียน นะครับ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กครับ city car ครับ ใช้งานคล่องแคล่วครับอันนี้ แต่ก็ยังสามารถขนของสัมภาระได้นะครับ เดินทางจากจังหวัดได้เช่นกันครับครอบครัวขนาดเล็กผมแนะนำเลย Suzuki Ciaz ใส่กระเป๋าได้ประมาณสองใบใหญ่นะครับผมใบแบบ สามสิบโลอะ ด้านท้ายก็สวยครับคันนี้ไม่มีรอยนะครับไม่มีแผลเลย ต้องพูดแบบนี้คันนี้ไม่มีรอยไม่มีแผลเลยนะครับ ดูทีละช่วงครับดูทีละบานเลยครับดูให้เหมือนท่านมาดูด้วยตาของตัวเอง ประตูซ้ายขวาเหมือนกันเลยครับซอกประตูอะไรน็อตอยู่ในตำแหน่งเดิมสีไม่เคยขัน ประตูไม่เคยแกะพูดมาขนาดนี้แล้วผมขออนุญาตแกะตะเข็บเล็กน้อย รอยอาร์คเดิมๆแบบนี้ครับแบบนี้เลยครับเดิมๆครับไม่มีถอดไปทำทรงทำสีครับไม่มีทุบไม่มีแก้งานครับ โรงงานผลิตมายังไงเราเป็นอย่างนั้นเลย มาครับต่อกันที่ประตูด้านหน้าครับของฝั่งคนขับ หน้าจอสวยงามครับ อ่านั่นก็เป็นปุ่มแผงควบคุมวิทยุแล้วก็เครื่องปรับอากาศแอร์นะครับระบบเกียร์ ซี วี ที ครับผม ดูเลขไมล์กันหน่อยครับ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโล ดีไซน์ดีครับขออนุญาตนะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อที่ห้องเครื่องยนต์ครับ ย้ำอีกรอบครับคันนี้เป็น Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด สำหรับ Suzuki Ciaz ก็เลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางแก้มเลยถ้าทำให้เห็นได้ชัดว่ารถคันนี้ไม่เคยมีชนด้านข้างนะครับ ไม่เคยมีชนด้านข้างครับไม่มีชนด้านหน้า เนียนๆแบบนี้เลย รถสตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้ ผมพูดคำว่าแบบนี้บ่อยมาก อ่าดูข้างขวาบ้างครับ ขวาของกล้องเดี๋ยวสับสน โอเค ประมาณนี้ครับกับรถ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด ราคา สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท มาซื้อตอนนี้ครับใครอยากได้รถฟรี ผมจัดให้ได้ถึงปี หกห้า นะ ต้นปี หกห้า พี่ถึงจะเริ่มผ่อนนะครับหรือถ้าใครอยากผ่อนเลยครับผมมีส่วนลดพิเศษให้ นะครับในส่วนของ ค่าตรวจโอนค่าทำสัญญาเนี่ย สองหมื่น บาทผมไม่เก็บคุณพี่นะครับ และที่สำคัญจอง สามพัน ผมลดเพิ่มให้พี่ สามหมื่น นะครับค่าตรวจโอนทำสัญญาครับเปลี่ยนทะเบียนกรุงเทพเป็นพัทลุงอะไรพวกนี้ครับ ไม่ต้องวุ่นวายเลยมูลค่า สองหมื่น บาทก็รวมๆแล้วคันนี้ครับจากป้ายแดงรวมส่วนลดของเราแล้วมูลค่ามากกว่า สองแส ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ที่มันลดลงไป ถ้าใครสนใจคันนี้ครับ ด้านล่างมีที่อยู่ครับ พร้อมเบอร์โทรด้านบน ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรายินดีบริการทุกท่านครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องของเราเพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันอีกต่อไปครับ และเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ